โอ้
แล้วบ้านเยอะมาก
หน้าบ้านโถไม่สัตว์ เว้ย
เหี้ย
ขอแก้ขอ
กูสร้างกันมาตั้งนานมึงก็รู้กู JK ก็พวกกูจันทร์อังคารและพวกกูมันคนจะเท่และพวกกูไม่เคยยอม like a boss anyway กูบินไปสูงโซนพวกกู feel like a plane ก็พวกกู JK ในไฟ M กู from the king บัลลังก์ที่พวกกูครองมึงช่วยมาชิงมันออกไปเทกูปางทองลงแฟมิเลียเซนเตความรู้สึกมันเป็นยังไงเวลาที่พวกมึงโดนกู kill ก็พวกกู JK ในไฟ M กู from the king บัลลังก์ที่พวกกูครองมึงช่วยมาชิงมันออกไปเทกูปางทองลงแฟมิเลียเซนเตความรู้สึกมันเป็นยังไงเวลาที่พวกมึงโดนกู kill กูเคยไม่มีอะไรแต่ว่าวันนี้กูมีทุกอย่างไม่ว่ากี่อุปสรรคและกูก็สู้กันมาทุกทางและจนที่พวกกูยืนพวกกูได้มาไม่ง่ายก็พวกกู JAK มึงก็รู้ว่ากูลาพวกกู go to the top on the fly กับ my gang และพวกกูมั่นใจในไฟเอ็มพวกกูไม่แพ้กูแพ้มันปีศาจและมึงก็รู้กูฆ่าไม่ตายกูต้องไปแล้วกี่แก๊งถ้าพวกมึง how you ready die กูสร้างกันมาตั้งนานมึงก็รู้กู JK ก็พวกกูจันทร์อังคารและพวกกูมันโคตรจะเท่และพวกกูไม่เคยยอม like a boss anyway กูบินไปสูงโซนพวกกู feel like a plane ก็พวกกู JK ในไฟ M กู from the king บัลลังก์ที่พวกกูครองมึงช่วยมาชิงมันออกไปเทกูปางทองลงแฟมิเลียเซนเตความรู้สึกมันเป็นยังไงเวลาที่พวกมึงโดนกู kill ก็พวกกู JK ในไฟ M กู from the king บัลลังก์ที่พวกกูครองมึงช่วยมาชิงมันออกไปเทกูปางทองลงแฟมิเลียเซนเตความรู้สึกมันเป็นยังไงเวลาที่พวกมึงโดนกู kill และพวกมึงเป็นแค่เหยื่อแต่ว่าพวกกูคือฆาตกรและพวกกูสายเถื่อนกูไล่ฆ่าแบบมาราธอนมึงการให้ได้ตลอดไอ้สัตว์แต่พวกมึงต้องการไม่สนิทอย่าติดตลกไอ้สัตว์อย่าพลาดมาจ้องตาก็พวกกูจันทร์อังคารเจอพวกกูมึง get away บัลลังก์กูคล้องมานานใครก็รู้กูไม่ต้อง say ต้องมีหนึ่งสองถ้ามึงทำเพื่อนกูเจ็บมาถ้าใครมาลำเส้นมึงก็โดนพวกกูเก็บกูสร้างกันมาตั้งนานมึงก็รู้กู JK ก็พวกกูจันทร์อังคารและพวกกูมันโคตรจะเท่และพวกกูไม่เคยยอม like a boss anyway กูบินไปสูงโซนพวกกู feel like a plane ก็พวกกู JK ในไฟ M กู from the king บัลลังก์ที่พวกกูครองมึงช่วยมาชิงมันออกไปเทกูปางทองลงแฟมิเลียเซนเตความรู้สึกมันเป็นยังไงเวลาที่พวกมึงโดนกู kill ก็พวกกู JK ในไฟ M กู from the king บัลลังก์ที่พวกกูครองมึงช่วยมาชิงมันออกไปเทกูปางทองลงแฟมิเลียเซนเตความรู้สึกมันเป็นยังไงเวลาที่พวกมึงโดนกู kill